ก็นี้ครับอยู่ที่จตุจักรกันอีกแล้วนะ ก็จะพาเพื่อนมาดูราคาปลาอีกแล้ว ก็วันนี้ครับหยุดยาวนะสามวันนะครับ วันรัฐธรรมนูญนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีปลาอะไรกันบ้างนะครับในหน้าหนาวแบบนี้เนาะอืมโอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ ก็นี่ครับว่างจากงานละครแล้วครับเพื่อนๆก็จะพาเพื่อนครับมาดูราคาปลาอีกแล้วเอ้ยก็ วันนี้เป็นวันหยุดยาวนะสามวันวันรัฐธรรมนูญนะเพื่อนๆนะก็มาเดินจตุจักรนะครับในเดือนธันวานะ อ่าก็ มีปลาใหม่ๆเยอะแยะเลยปลาในฤดูหนาวเนาะอืม
Okay.
ก็จะเป็นพวกหมูอินโดพวก alligator นะเริ่มถูกลงแล้วนะหมูอินโดด้วยก็เริ่มถูกลงแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับในหน้าหนาวนะก็เป็นปลาตามฤดูกาลนะพวกนี้โอเค ถ้าตอนมีก็ ราคาจะถูกนะตอนที่แบบขาดตลาดก็ราคาจะแพงมากๆเลยพวกหมูอินโดพวก alligator นะ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน ก็ผมเดินเข้าทางมิกจตุจักรนะเพื่อนนะอืมเดินเข้ามาก็เจอกับร้านปลากัดนะครับร้านลุงนะครับ ใครที่ชอบปลากัดนะครับ โซนนี้ปลากัดเยอะมากนะมีประมาณ สามถึงสี่ ร้านเลยร้านใหญ่ๆนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคครับตัว สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะ อ่ามีน้ำหมักด้วยธรรมดาที่ไหน โอเคก็ถ่ายมาให้พวกสิ่งปลากัดนะครับรับชมนะครับ ต้นไม้น้ำก็มีนะถุงละยี่สิบบาทครับสามถุงห้าสิบบาทเท่านั้นเอง เป็นแบบต้นไม้แบบติดขอนเรียบร้อยนะเพื่อน ใครที่อ่าทำตู้ไม้น้ำนะก็แนะนำเลย อ่าสี่สิบบาทยี่สิบบาท แค่นี้ก็สวยแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะก็ต้นไม้น้ำพวกนี้ไม่ต้องอ่าใช้พวกคาร์บอนนะอืมก็เลี้ยงตามตู้ธรรมดาได้เลยนะเพื่อนนะ แต่ว่าต้องมีอ่าเปิดแสงไฟให้บ้างนะอืมให้เขาสังเคราะห์แสงอะไรแบบเนี้ย อ่าก็อันนี้ก็เป็นโซนปลากัดนะเพื่อนนะ ก็คลิปผมก็จะรวมๆมันอยู่นะครับปลาสวยงามปลาทองปลาคาร์ฟปลาแม่น้ำนะใครอยากดูปลาแม่น้ำไปดูอ่ะท้ายๆคลิปเนาะอืม ก็จะจะจะมีอยู่ประมาณสองถึงสามล้านครับปลาแม่น้ำราคาถูกๆเล้าๆเลย โอเคประมาณนี้นะครับ อ่าผมก็ดูไม่ค่อยเป็นนะอันนี้ถ่ายมาให้อ่าเพื่อนๆรับชมนะครับตัวร้อยร้อยห้าสิบนะครับ โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นร้านปลากัดอีกร้านนึงนะเพื่อนๆ อ่าก็มีเบอร์ติดต่อด้วยนะ พวกนี้เขาก็สามารถส่งต่างจังหวัดได้นะเพื่อนๆหมอแฟนซีสี่สิบบาท อ่าฮัฟมูนสามสิบบาทนะครับ โอเคสิบบาทก็มีนะ ปลากัดจีน ก็อยู่ประมาณหลักสิบบาทเพื่อนๆตัวเมียก็มี ตัวเมียยักษ์ห้าสิบบาท ก็สำหรับสิงห์ประกัดโดยเฉพาะครับเพื่อนๆ อืมก็ มีอยู่ประมาณ หลายร้านนะประมาณห้าถึงหกร้านเลยปลากัดร้านใหญ่ๆนะครับ ที่สวนจตุจักรนะ ยังไม่แบบแบ่งไปตามซอยนะตามซอยก็มีอีกนะแต่ผมไม่เดินเข้าไปหรอกก็จะถ่ายเฉพาะโซนตำนานนะครับโซนโซนริมฟุตบาทนะครับที่ผมชอบเดินนะตรงนี้เนาะ โอเคก็ มีตู้ขายนะครับหลายราคามากๆเพื่อนๆตั้งแต่ไซส์เล็กยันไซส์ใหญ่นะ ก็ตั้งแต่หลักสิบนะครับยันหลักร้อยเลยตู้เล็ก มาถึงร้านปลาเหยื่อกันบ้างดีกว่าครับเพื่อนๆใครที่สนใจก็ ลองโทรไปสอบถามได้นะเขาก็มีบริการส่งครับ ร้านที่จตุจักรเนี่ยอ่า มีหมดเลยลายทะเลลายจืดลายแดงนะแล้วก็จะเป็นพวกปลาในถุงละห้าสิบบาทอ่า ยี่สกนะครับห้าสิบบาท ก็ประมาณนี้เลยใครที่เลี้ยงอ่ะพวกปลานะครับที่ต้องใช้อ่า เหยื่อนะในการล่อมันนะก็สามารถสั่งได้นะอันนี้เป็นพวกลายแดงนะพวกกุ้งก็มี ก็ถุงละหลักสิบบาทนะถุงละร้อยอะไรประมาณนี้นะแล้วแต่ว่ามันจะเยอะขนาดไหนนะเพื่อนนะ อันนี้ก็ถุงละร้อยอ่า ก็ไซส์กำลังกินเลย ใครที่เลี้ยงพวกปลานักล่านะก็ไม่ควรพลาดครับ โอเค ก็วันนี้มาวันหยุดนะ หยุดยาวสามวันนะครับร้านก็เปิดปกติแหละแต่ว่าคนดูน้อยไปนิดนึงนะเพราะว่า อาจจะไปเที่ยวกันได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นร้านตู้ปลานะครับ นี่แบบมีฝาปิดนี่ก็จะเลี้ยงพวกอ่ากิ้งก่านะ ก็โอเคเลย ก็คนน้อยๆก็ดีครับเดินสบายแล้วก็เอาเว้นระยะให้ดีเนาะในการที่เราจะมาเที่ยวจตุจักรนะเพื่อนนะ มาดูปลาหมอสีในตำนานบ้างครับเพื่อนๆก็โซนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสองล้านนะอ่า ก็หลักสิบบาทหลักร้อยเท่านั้นนะครับ ตัวเล็กก็ตัวละแปดสิบตัวละร้อยถูกมากๆเลย ก็เขาก็ลดระดับน้ำนะให้ให้เราได้มองด้านข้างนะอย่างชัดเจนนะเพื่อนนะ พวกมุกพวกมาร์กนะก็เลือกให้ดีครับโดนใจก็ตักไปได้เลยครับเพื่อนๆราคาไม่แพงเลย อันนี้ตัวร้อยห้าสิบบาทนะตัวในถุงเนาะ อันนี้ร้อยแปดสิบบาท อันนี้สองร้อยบาทนะ ก็ เลือกกันให้ดีแล้วกันไม่เหมือนปลามันเยอะเนาะอืมก็นั่งเลือกกันได้ ยาวๆพี่เขาไม่ว่าหรอก ก็ถ้าอยู่ในตู้แบบนี้ก็ ร้อยหนึ่งร้อยกว่าบาทสองร้อยประมาณนี้แหละไม่แพง อันนี้ก็เป็นพวกไม้น้ำนะ ใครที่ ทำตู้ไม้น้ำนะเลี้ยงปลาเล็กน้อยๆนะก็สามารถมาซื้อได้นะเพื่อนนะก็ติดขอนเรียบร้อยนะไม้พวกนี้ มอสเมิร์ดติดขอนหมดก็ราคาไม่แพงนี่อย่างนี้มอส ก็เปิดไฟสังเคราะห์แสงหน่อยก็อยู่ได้แล้วเพื่อนๆไม่ต้องใช้คาร์บอนด้วย โอเคประมาณนี้ มาดูร้านปลาคาร์ฟกันบ้างดีกว่าเพื่อนๆก็จะเป็นปลาคาร์ฟถุงนะแปดตัวร้อยแปดสิบบาท ยี่สิบตัวร้อยสามสิบอ่าไซส์เล็กลงมาหน่อยเนาะ อืมเนี่ยสิบตัวร้อยสามสิบเพื่อนๆคะสีแล้ว ก็จะมีหลายสายพันธุ์เลยปลาคาร์ฟจักรพรรดิก็มี อันนี้ตันโจครับสองร้อยห้าสิบบาทครับสวยๆเลยหัวแดงเลยเชียว หัวแดงตัวขาวนะ ก็อ่าร้านปลาถุงพวกนี้นะ ก็ถ้าอยู่ฝั่งริมฟุตบาทเนี่ยส่วนมากก็จะมาจากต่างจังหวัดนะเป็นเป็นฟาร์มเนาะ ที่มาขายนะครับหรือใครที่อยากจะได้ถูกจริงนะมาวันพุธนะตลาดลันเล่นะไม่นะที่ผมเคยไปถ่ายนะไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะ ปลาเริ่มต้นแค่ตัวละบาทเท่านั้นอ่าคลิปล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วนะลองไปดูได้ ก็ปลาเยอะจริงๆครับเพราะว่าอ่าพ่อค้าแม่ค้ามาจากฟาร์มนะครับ จากราชบุรีจากนครปฐมอ่าอะไรพวกนั้นนะโซนนั้นเลย โอเค ก่อนนี้เป็นปลาม้าลายนะครับ ร้อยตัวร้อยกว่าบาทเท่านั้น อันนี้ปลาแรดครับแปดตัวสองร้อยนะอ่า
Okay.
ออสการ์ครับสิบตัวสองร้อยโอ้โหตกตัวละยี่สิบบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆถูกมากๆดูราคาปลาถุงพวกนี้แล้วก็อยากจะเปิดร้านขายปลานะเมื่อนะตะเพียนยี่สิบห้าตัวร้อยสามสิบบาทเท่านั้น อ่านี่เป็นพวกปลาสอดนะ ร้อยบาท เนี่ยปลาม้า ร้อยสามสิบนับร้อยตัวโอ้ถูกมากๆแล้วตามต่างจังหวัดนะเอามาขายตัวละห้าบาทสิบบาทโอ้โหกำไรเยอะมากครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นพวก ปลาทองนะเพื่อนนะราคาถูกมากๆนี่ตัวใหญ่ครับห้าตัวสามร้อยเพื่อนๆ อ่าดูร้อยตัวสองร้อยอ่ะเพื่อนๆถุงเนี้ยโอ้ยตกตัวสองบาทโคตรถูกเลยอ่ะ ห้าสิบตัวร้อยห้าสิบครับฮอลันดายักษ์นะเอาไปขุนกันมันเลย ก็ประกาศครับถุงละแปดสิบนะเต็มถุงเลยอ่ะ แต่ส่วนมากถ้าแบบสภาพเนี่ยเขาจะเอาไปเป็นปลาเหยื่อมากกว่านะผมว่านะ อ่านี้ ริวกิวนะครับตัวสองร้อย โอเคก็ มีปลาหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็เยอะแยะมากมายนะเพื่อนนะ ใครที่ชอบนี่ก็มาเดินได้ทุกวันนะโซนนี้เปิดทุกวันเลยแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะเป็นพิเศษ วันธรรมดาก็ขายปกติครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับมาวัน หยุดนะครับยาวเนาะก็คนซาซาหน่อยก็ดีเหมือนกันครับ ห้าตัวสองร้อยห้าสิบครับหอยักษ์ครับ นี่มีสิงห์ญี่ปุ่นด้วยนะด้านใน ถุงละสามร้อยห้าสิบครับสิบห้าตัว เสือพ่นน้ำครับสี่ตัวสองร้อยห้าสิบนะ ก็เห็นอ่าหลายบ้านก็เอาไปเลี้ยงในตู้เยอะเนาะ ก็สวยไปอีกแบบครับปลาธรรมชาติ วุ้นซากุระครับสามร้อยห้าสิบบาทครับทั้งถุง ก็มีประมาณสองตัวนะ ก็พวกเนี้ยเวลาดูนะครับก็ยกขึ้นมาดูได้เลยนะเพื่อนนะแล้วก็ดูอ่ะปฏิกิริยาปลานะครับเพราะอยู่ในถุงนานนะครับ อ่าตอบสนองดีๆหน่อย
Okay.
แล้วก็ดูพวกหางพวกเกล็ดนะต่างๆเนาะเออไม่เป็นจุดขาวไม่เป็นโรคอืมดูตรงดูตาให้ดีนะ ก็โอเคแล้วเนาะอ่ามาดูอีกร้านบ้างครับสิงห์ญี่ปุ่นห้าตัวสี่ร้อยห้าสิบร้านนี้ก็สวยครับเพื่อนๆผมมาถ่ายบ่อยมากเลย ราคาก็อยู่แบบราวๆนี้เนาะสี่ตัวสองร้อยห้าสิบตัวเบ้อเร่อเลย ก็แบบมีหลากหลายสายพันธุ์ฮอยักษ์ก็มี ห้าตัวสองร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นพวกสอดรวมนะ อืมก็ร้อยตัวสองร้อยห้าสิบ ก็ปลาค่อนข้างเยอะเลย ร้อยตัวครับสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะ ทองวุ้นๆนะตัวเล็กนะขุนกันมันเลย ถ้าเอาไปขายนี่มีหน้าร้านนะสบายเลยใครที่แบบขายเอ่อพวกปลาสวยงามเนาะ มารับได้นะครับวันพุธนี่จะถูกยิ่งกว่านี้ นี่ปลาคาร์ฟครับห้าตัวสองร้อยนะครับ แล้วแต่สายพันธุ์อีกเนาะ สามสิบตัวร้อยแปดสิบครับ ก็เสาร์อาทิตย์นะครับไม่รู้จะไปไหนนะก็ลองมาเดินได้นะครับสวนจตุจักรเนาะโซนปลาสวยงามนะครับริมฟุตบาทนะครับริมทางเดินนะ ก็เป็นโซนตำนานนะครับที่ผมชอบมามากๆเลยเพราะปลาแบบราคาถูกมากถูกกว่าแถวบ้านผมเยอะอ่ามันราคาส่งอะเนาะ ก็มีหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นปลาสวยงามปลาแม่น้ำปลาทะเลอ่าหรือว่าใครจะชอบแบบนกก็มีอืมเต่าเต่าสัตว์เลื้อยคงเลื้อยคลานงูเงอมีหมดเลยต้องลองมาเลือกดูเนาะโอเคครับเดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันต่อ
Wow.
อ่ามาถ่ายร้านนี้กันบ้างครับก็ใครที่ชอบนกนะอ่าผมก็ถ่ายมาให้ดูด้วย อ่ามี sugar glider ด้วยนะ นี่สวยๆสดๆเลยครับสี อันนี้เป็นพวกหนูนะครับ อ่าพวก bearded dragon นะพวกกิ้งก่าก็มีนะหลายสายพันธุ์เลย ตัวละไม่กี่ร้อยนะเพื่อนนะ อืม อันนี้เป็นพวก cockatiel นะครับ กับพวก sun conure นะครับ cockatiel ว่าจะถูกหน่อยนะครับ sun conure จะเป็นพันนะครับ ตัวหนึ่งนะนกพวกนี้ก็สามารถหัดพูดได้นะ ผมเคยเลี้ยงอยู่ อ่า เป็นพวกหงส์หยกนะครับ นี่เชื่องเลยอ่ะ พวกกิ้งก่านะ โอเค เดี๋ยวไปดู ร้านเดียวนะครับ แต่ว่า อ่า ขายพวกกระต่ายนะฝั่งนี้กับหนู อันนี้ตัวร้อยครับเพื่อนๆอ่า ตัวจิ๊ดๆเลย กระรอกก็จะมีอ่า พันธุ์ไทยนะ แล้วก็พันธุ์เทศนะเพื่อนนะ กำมะหยี่นะครับอันนี้ตัวเท่าไหร่ไม่รู้ อ่า อันนี้พันธุ์แคะครับ ก็ใครที่ชอบกระต่ายนะ ก็ ลองดู อันนี้ยุโรปครับ ตัวละหกร้อย แล้วอันนี้ครับผมเดินไปด้านในนะ เจอร้านที่เขาขายอ่ากระต่ายโดยเฉพาะเลย แต่ว่าเป็นกระต่ายพันธุ์ใหญ่แต่ไม่ได้ถ่ายมาให้ดูเพื่อนๆโหตัวมันแบบ ใหญ่เท่าหมา ผมไม่รู้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แบบว่าโอ้โหสูงอยู่ประมาณหัวเข่าเราอ่ะ เดี๋ยวคราวหน้าไปนะเดี๋ยวผมจะถ่ายกลับมาให้ดู โอ้โห เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยเพื่อน แล้วตัวก็ค่อนข้างจะแพงเลยแหละผมดูท่าแล้วนะ อยู่ในห้องแอร์ นอนอยู่อย่างดีเลยอ่ะ ตัวเท่าหมาเพื่อน โอ้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน แต่คราวหน้าคราวหน้าถ่ายดู ก็เดินมาเจอชักเกอร์นะครับเพื่อนๆตัวเบ้อเร่อเลย เพื่อนๆลองทายดูสิครับว่าขายตัวละกี่บาทครับ ตัวขนาดนี้นะ ตัวเล็กแถวบ้านก็ขายอยู่ประมาณสามสิบสี่สิบบาทแล้วเนาะ ตัวใหญ่ขนาดนี้จะขายตัวเท่าไหร่นะครับ เฉลยครับ ตัวละหนึ่งร้อยบาท เท่านั้นครับเพื่อนๆได้ยินไม่ผิด อือหือใหญ่มากๆเลย ก็มีคนซื้อไปเรียบร้อยนะ ตัวนี้ ตัวใหญ่ก็ร้อยหนึ่งเหมือนกันนะครับ ไอตัวใหญ่ๆตรงนั้นอีกตัวนึงก็ร้อยหนึ่งครับ
เหมือนกันปกติร้อยห้าสิบอะไรนี่ก็ ร้อยเดียว
อืม
เหมือนกัน
ก็ถูกมากๆเลยนะเพื่อนๆชักเกอร์เมื่อกี้นะ ตัวเท่าศอกนะ ความยาวนะ ตัวเท่าศอกเลย ฝ่าจะใหญ่ขนาดนี้อ่ะโอ้โห ขายร้อยเดียวเอง ก็ใครที่สนใจนะก็ลองไปเดินดูได้นะ แต่ละอาทิตย์นะปลามันจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนนะ สิ่งที่เราตามหาอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ บางทีมาเดินก็เจอ บางทีมาเดินก็ไม่เจอนะครับ ของถูกมันก็ มีอยู่นะครับ แต่ว่าต้องหาหน่อยเนาะ อ่าเป็นพวกปลาคาร์ฟนะ ก็เยอะเหมือนกัน ก็จะขอฝากช่องหน่อยครับเพื่อนๆสำหรับใครนะที่ชอบคลิปแนวนี้นะอ่าพาเดินดูตลาดปลานะ ดูราคาปลาแบบนี้นะครับ ก็จะไปทุกเดือนเลยอ่าพวกจตุจักรนะครับจตุจักรมีนนะพวก ตลาดนินจาปลาขายส่งต่างๆนะผมไปตลอดเลยตลาดละเล่ก็ไปอ่าใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะก็ฝากติดตามไว้ด้วยกันครับเพื่อนๆผมก็เลี้ยงปลาเยอะแยะมากมายนะสัตว์เลี้ยงเต็มบ้านเลยก็ลองไปดูคลิปเก่าๆของผมได้เนาะก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นกำลังใจมากๆเลยครับเพื่อนๆอ่าขอบคุณมากๆเลย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อันนี้เป็นปลารวมนะครับยี่สิบตัวสามร้อยห้าสิบบาทครับเพื่อนๆอ่าหลายสีมากๆเลย ก็ปลาถุงนะครับจะถูกที่สุดแล้วนะครับ ตามร้านปลาอยู่ในตู้อะไรแบบนี้ก็จะอีกราคาเนาะเพราะว่าพวกปลาถุงนี่อ่าอยู่ในถุงนานนะอยู่ในถุงทั้งวันเลยแล้วเราก็ต้องเลือกปลาให้ดีนะครับถ้าเราจะเลือกปลาถุงนะครับ ก็ดูปฏิกิริยาปลาให้ดีนะก็จะมองชัดนั่นแหละอย่างเงี้ย สามารถยกขึ้นมาดูได้นะอันนี้เป็นปอมปลาดัวนะครับ ถุงละไม่กี่บาทนะครับเพื่อนๆตามร้านก็ขายอยู่ประมาณตัวสามร้อยนะครับ ตามฟาร์มตามตู้นะครับสีสวยเลยสามร้อยสี่ร้อยประมาณนี้ มันก็หลายราคาเนาะมันมีหลายแบบครับเพื่อนๆ โอเค ก็ปลาก็เยอะแยะมากมายอ่าอันนี้เสือพ่นน้ำครับ ถ้ายกถุงแบบนี้ก็ราคาถูกมากๆเพื่อนๆ อ่ามาดูร้านนี้บ้างครับก็จะเป็นอ่าพวกที่อ่า เลี้ยงไม้น้ำนะตู้ไม้น้ำอะไรแบบนี้นะก็มาซื้อกันได้นะครับพวกกุ้งแคะนะ ถุงละร้อยเต็มถุงเลยอ่ะหลายสีอยู่สีแดงสีส้มอืมก็จะมีอ่าชื่อพันธุ์ของเขาเนาะ อ่าถุงละร้อยเท่านั้นแล้วก็จะมีพวกหอยด้วยนะ หอยพวกนี้ก็จะเอาไปปล่อยในตู้ไม้น้ำนะ ทำหน้าที่คล้ายปลาดูดนะครับก็จะกินพวกขี้ตะคงขี้ตะไคร่นะอะไรแบบนี้เนาะ ก็แพร่พันธุ์ไวมากๆครับเพื่อนๆหอย ผมซื้อไปลงถุงนึงเนาะออกออกลูกมาเต็มเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นปลาทองนะครับถุงละห้าสิบบาทหมดเลย หัววุ้นๆทั้งนั้น อ่าพวกมอสก็มี นี่ครับเป็นพวกปูนะเขาเรียกอะไรปูเสฉวนมากอย่างเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะที่อยู่ในอ่าในหอยอ่ะ คนก็นิยมเล่นกันเหมือนกันนะพวกปูพวกนี้นะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อ่ามาดูร้านนี้กันบ้างครับน่าสนใจ ออสการ์ตัวสองร้อยที่สะดุดตาคืออ่า เสือตออินโดนะอันนี้นะ ก็ตัวละเจ็ดร้อยนะเพื่อนๆ ก็เสือตอที่อยู่ในถุงนะค่อนข้างแบบตอนนี้ไม่ค่อยมีเนาะ ถ้าใครที่อยากจะได้เสือตอนะต้องเข้าไปร้านด้านในเลยมันจะอยู่ตามร้านใหญ่ๆนะตามตู้เนาะก็ราคาก็จะอีกราคาเลย
Okay.
อันนี้เป็นพวกนกแก้วนะ ถุงละแปดร้อยนะสิบตัวเจ็ดร้อยก็มี อันนี้เป็นปลาปอดนะ อ่าตัวละพันห้านะเพื่อนๆ ก็ตามเพจก็มีขายนะเพื่อนนะสำหรับอ่าพวกปลาเนี่ยอืมก็ดูร้านดีๆเครดิตดีๆนะครับก็สามารถซื้อได้ครับค่าส่งก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทนะครับอืม ผมก็สั่งบ่อย ก็มาดูร้านปลาแม่น้ำกันบ้างครับเพื่อนๆร้านนี้ผมชอบมาถ่ายมากๆเลยนะปลาเขาเยอะแบบมากๆเลยใครที่มานี่ต้องแวะมานะครับโซนริมทางเดินนะครับก็ปลาก็มีหลากหลายชนิดเลย อ่าปลามังกรนะก็หลายสายพันธุ์อยู่ มังกรเงินสี่ร้อยนะครับฟิงเกอร์นะครับร้อยหกสิบนะตัวใหญ่เลยสองตัว แล้วก็มีพวกช่อนนะครับตัวละหกเจ็ดร้อยเต็มไปหมดเลยนี่ alligator ครับเพื่อนๆใครที่ตามหาอยู่แบบราคาลงมาเยอะละห้าร้อยนี่ต่อได้อีกนะ เออพวกกระทิงไฟนะครับสามร้อยบาทนะครับ บีเชียนะครับสองร้อยห้าสิบนะครับ นี่ดุกหนามก็มีตัวละพันนะ ปลาปอดนะครับตัวละหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับอ่า นี่ดุกหนามนะครับไนเจอร์นะพันหนึ่ง อ่าแล้วก็จะมีอ่ะพวก ปลาดูดตระกูล L นะครับก็ตัวละพันพันสองเนาะก็ขยันมากๆครับในการดูดขี้ตะไคร่ต่างๆนะของตู้เราเนาะนี่ครับหมูอินโดครับกลับมามีอีกครั้งนะสองตัวร้อยห้าสิบบาทโอ้โห นอกฤดูนี่ผมซื้อมาสี่ตัวพันนะเพื่อนๆโคตรแพง อันนี้ปลางวงช้างก็มีนะสามร้อยห้าสิบครับ อืม โอเคผีเสื้อแอฟริกาตัวหลักร้อยหมดเลย หมูฟ้าสองร้อยนะครับ Black Ghost นะครับสองตัวสองร้อยเนาะตกตัวร้อยนะครับ อ่าปลาน้ำผึ้งครับ ตัวละร้อยห้าสิบบาทนะสองตัวสามร้อยครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับใครที่ดูไม่ทันก็อ่าสามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะผมก็ถ่ายให้ช้าที่สุดแล้วนะเพื่อนนะ นี่บีเฟียลายจุดนะหกร้อยห้าสิบบาทครับแล้วก็มีช่อนนะตัวละหกร้อยเนาะ นี่ครับไฮบริดครับพันแปดนะเป็นพวกอ่าปลากระเบนก็มี และที่คนมาดูเยอะอีกอย่างนะครับก็คือกบครับเพื่อนๆเริ่มต้นด้วยตัวละแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะ horn frog นะก็มีนะพวกกดกบตัวใหญ่ก็มีนะแล้วแต่คนที่จะชอบเลย มีหลากหลายสายพันธุ์มากๆนะครับ ผมก็เคยซื้อไปนะครับร้านพี่เขาเนาะ ก็โอเคครับถือว่าของเยอะมากๆครับร้านนี้แล้วก็หลากหลายดีครับ อ่านี่คือร้านข้างๆกันนะก็เป็นอ่าปลาทองประกวดนะเพื่อนๆนะตัวละพันหกครับ อืม ปลาทองก็เยอะนะครับที่จตุจักรที่นี่นะ ก็หลากหลายราคานะเดี๋ยวจะพาไปดูปลาแม่น้ำอีกหนึ่งร้านอ่า อันนี้เป็นฝั่งตรงข้ามนะก็เป็นปลาสีต่างๆนะปลาม้านะ แล้วก็จะเป็นอ่าพวกหอยนะครับเอาไปลงตู้ไม้น้ำได้นะพวกนี้นะ ก็ตัวละไม่แพงนะตัวละสิบบาทนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูปลาแม่น้ำกันต่อครับเพื่อนๆอ่าสตือครับ ผมถามราคามาแต่ผมลืมแล้วอ่า กระทิงไฟสี่ร้อยห้าสิบครับตัวนี้ กระแหนะครับสองตัวสามร้อยครับ นี่ตะเพียนนะครับสองตัวสามร้อยเหมือนกัน อันนี้ตะเพียนไทยสั้นนะสามร้อยห้าสิบ อินโดก็มีอ่าอันนี้ลูกแพนด้านะครับตัวสองร้อย เสือพ่นน้ำครับสี่ตัวร้อยยี่สิบบาทนะ ถ้าเป็นเสือพม่านี่อ่าลายจะสวยดีนะผมก็ชอบเหมือนกัน แล้วก็หางไหมนะก็มี พวกฉลามหางไหมปลาคังนะครับสิบห้าตัวร้อยแปดสิบ เทโพเทพามีหมดนะครับปลาบึกก็มี ร้านนี้ก็ปลาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แรดเผือกร้อยห้าสิบครับ นี่ครับบึกครับสองตัวร้อยตกตัวห้าสิบบาทเท่านั้นเอง ก็ปลาเยอะจริงๆครับเพื่อนๆ อ่านกแก้วร้อยเดียวตระกูลปลาหมูนะครับหมูลายนะสองตัวร้อยนะเพื่อนนะตกตัวห้าสิบบาทเอาไปขุนกันได้เลยใครที่ชอบปลาหมูนะ บีเซียนะครับสามร้อยห้าสิบบาทครับไซส์ประมาณสี่ห้านิ้วนะ ถือว่าโอเคอยู่นะเพื่อนๆฟิงเกอร์นะก็มี หมูอินโดครับร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะสองตัว ราคาแบบโอ้โหผมซื้อมาสี่ตัวพันนะ เมื่อเมื่อหลายเดือนก่อนนะเพื่อนๆนะ อ่าตะภาพนะหกตัวร้อย ก็ถือว่าโอเคเลยร้านนี้ปลาแม่น้ำเยอะดีครับชอบเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นปลาบึกนะครับสองตัวสองร้อยเนาะสองตัวร้อยร้อยยี่สิบก็มี อ่า อันนี้ก็คืออ่าร้านปลาแม่น้ำหน้าเซเว่นนะแม่นะ อืม นี่ออสการ์ครับตัวละห้าสิบบาทหมดเลยตัวเล็กๆนะครับ พวกออสการ์สั้นนี่ก็น่าเลี้ยงเพื่อนแพลตินัมครับ ตะเพียนแพลตินัมครับสองร้อยบาทนะ สองตัวนะครับ ปลาเสือดาวก็มีห้าสิบบาท อ่าตะเพียนนะครับถุงละห้าสิบหมดเลยโอ้โห ชาโอนครับร้อยห้าสิบบาทนะเพื่อนนะอืม ปลาไหลก็มีนะครับปลาไหลมอลเล่นะครับร้อยห้าสิบบาทงานอันนี้น่าเป็นอ่ามอลเล่น้ำจืดนะถ้าน้ำเค็มจะเป็นขาวจุดดำนะเพื่อนนะ อ่ากระทิงไฟสามร้อยห้าสิบอืมตัวใหญ่เลยอ่ะสามร้อยห้าสิบ นี่ สามสิบตัวร้อยห้าสิบโอ้ปลาค่อนข้างเยอะเลยเพื่อนๆร้านนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกหินต่างๆนะขายเป็นกิโลครับก็มีตั้งแต่ยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทนะก็แล้วแต่นะว่าเราซื้อหินอะไรไปโรยตามพื้นตู้นะ แต่ละหินก็ราคาไม่เท่ากันอีก ก็ร้านนี้ก็หินเยอะจริงๆครับ อ่าปูกล้ามดาบครับเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ตามป่าชายเลนนะเพื่อนนะตอนนี้มีคนเริ่มมาเล่นกันแล้ว ตัวละสามสิบบาท โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับโซนตำนานนะ เดี๋ยวจะพาไปดูอ่าอีกสักสองสามร้านนะเพื่อนๆนั้นในโซนนี้นะ นี่ ถ่ายให้สิงห์ประกัดมาดูกันนะร้านนี้ก็เยอะ ก็ตัวหลักสิบครับเพื่อนๆไม่แพงเลย ก็ลองมาเลือกกันดูนะครับก็ร้านประกาศก็เยอะจริงๆครับที่นี่ โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวไปดูร้านอื่นกันต่อ
Okay.
อ่าโซนนี้ก็เป็นโซนที่ทำใหม่นะครับอยู่ตรงโซนตำนานนะ อ่าปลาเทวดาครับตัวสี่สิบบาทสามตัวร้อยครับ นี่สามตัวร้อยหมดเลย หางนกยูงครับตัวสวยๆอย่างนั้นเลยเพื่อนๆดู มีเต่าบกชูกระต่ายนะเมื่อนะตัวละ สองพัน บาทครับ ไซส์ประมาณสี่นิ้วได้อืมใครที่ชอบมาเต่าก็มีนะที่นี่เยอะแยะเลยหลายร้านเลยแหละ นี่ก็คือโซนทำใหม่นะ ตรงโซนริมฟุตบาทนะครับที่จะเข้าไปอ่าห้าง เจเจมอล นะครับตรงนี้เนาะ ก็ทำเป็นล็อกนะครับให้คนขายของนะ อ่ามาดูสัตว์เลื้อยคลานกันบ้างเพื่อนนี่นี่คืองูสวยงาม เห็นราคาแล้วอ่า ตัวละหมื่นนะเกือบหมื่นนะเมื่อเก้าพันห้าเลยแต่สวยจริงๆ ผมก็ไม่รู้สายพันธุ์เขาเนาะมันคือสายพันธุ์อะไรนะ แต่ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ในนี้ก็มี ตัวสามพันห้า นี่เป็นพวกเอ่อมอนิเตอร์นะเพื่อนนะตัวละเป็นพันนะครับอันนี้ตะกรวดแอฟริกานี้อ่า ก็สวยดีผมว่าอยากเลี้ยงอันนี้นะ พวกเตกูอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวหางบประมาณก่อน เลี้ยงแล้วต้องเลี้ยงให้เต็มบ้านนะเพื่อน <laughs> อันนี้ก็เป็น ไก่นะเมื่อก่อนฮิตมากๆเลยไก่อะไรชิกกี้เหรอ เอ่อ ชิลกี้เหรอซิลกี้เออตัวละเจ็ดแปดร้อยนะแต่ร้านนี้เขาไก่ก็ดูสวยดีนะเพื่อนๆใครที่เล่นอยู่ก็ลองมาเดินดูได้ครับเพื่อนๆอ่า นกนกก็มีนะครับที่จตุจักรนี่ก็หลายร้านเลยนกสวยงามก็มาดูอีกร้านแล้วกันครับเพื่อนๆร้านสุดท้ายเนาะก็เป็นร้านเจ๊จือนะครับที่ผมมาทีไรก็ต้องถ่ายนะครับ ก็เขาก็จะขายเต่านะพวกสัตว์แปลกๆนะแล้วก็มีปลาสวยงามก็มีนะครับ นี่มันเต่าญี่ปุ่นนะเต็มเลยก็ตัวละไม่กี่บาทนะครับอันนี้เนาะ อ่าอันนี้ชูกาต้านะเพื่อนๆนะสองพันห้านะครับ ก็ไซส์ประมาณสี่นิ้วน่าจะได้อยู่ สี่ห้านิ้วก็เป็นพวกเต่าบกนะ อ่ามีกระตั้วด้วยตัวหลายหมื่นนะเนี่ย นี่ตัวสีดำเนี่ยโคตรแพงเลยผมจำชื่อพันธุ์ไม่ได้นะ แต่ผมพาไปดูลูกมันดีกว่าว่าเขาขายตัวละกี่บาท อ่าอันนี้เต่าเต็มไปหมดเลย ก็ร้านเจ๊จือนี่คนจะมาดูเต่าเยอะนะเพื่อนๆ พวกคนเล่นเต่าทั้งหลายเนาะ ก็เป็นร้านเลยที่แบบ ขายเต่าเยอะมาก อืม อ่า นี่ครับหกหมื่นบาทนะ ไม่รู้ว่าตัวเดียวหรือคู่หนึ่งนะ ก็ ขนาดตัวเล็กยังราคาขนาดนี้แล้วตัวเมื่อกี้ครับคู่เมื่อกี้นี่โอ้โหใหญ่มากๆเลยสงสัยจะเป็นแสนนะผมว่า ก็ราคานี้จริงๆนะเพราะว่าผมมาดูหลายรอบแล้ว ราคาก็ประมาณนี้ครับ ก็ราคาค่อนข้างมีราคานะเต่าสายพันธุ์นี้นะผมจำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้นะเพื่อนนะใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างทีละกันนะจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะที่เข้ามาดูนะครับ อ่าอันนี้เป็น หนูฮิปโปป่ะเออน่าจะเป็นหนูฮิปโปนะถ้าผมเรียกไม่ผิดนะ อืม นี่อันนี้คล้ายเป็นแบบ มอนิเตอร์คล้ายพวกหมาน้ำเลยอ่ะอืมก็ตัวไม่กี่ร้อยนะไม่เป็นนะตัวนี้ น่าจะหลักร้อยเท่านั้นนะต้องมาถามแก้ทีนะผมมาไม่แน่ใจเหมือนกันไม่ได้ถามมาแล้วด้านในก็ยังมีปลาสวยงามนะเยอะแยะมากมายเลย อืม ถ่ายอ่าช่อนอเมซอนให้ดูหน่อยละกันอ่าผมไปเจอตัวใหญ่มากๆนี่ เลี้ยงอยู่ในตู้นะ ก็ตัวละกี่บาทไม่แน่ใจนะใครที่สนใจก็ ลองมาดูได้ครับร้านเจ๊จือนะจตุจักรครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับราคาปลาหน้าหนาวนะก็อย่างหมูอินโดนี่ก็เริ่มกลับมามีแล้วนะเพื่อนๆก็ตกตัวเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองไงก็เมื่อก่อนผมซื้อนะตัวสามร้อยอ่ะโอ้โหโคตรแพง ก็หลายๆชนิดเริ่มกลับมามีอีกครั้งนะพวก alligator ด้วยนะ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยครับเพื่อนๆก็ท่านนึกถึงช่องเลี้ยงสัตว์นะครับก็นึกถึงช่องผมไว้ช่องละกันครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากๆเลยติดตามไว้ด้วยนะ